สวัสดีนะจ๊ะกลับมาพบกับกระลิง ชาแนล กันอีกแล้วนะครับนานๆมาเจอทีนะฮะไม่ได้มีคลิปอะไรลงนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงการเคลื่อนย้ายนกครับเอาขึ้นรถเนี่ยเดินทางไปต่างจังหวัดไกลๆว่าต้องทำอย่างไรกันบ้างนะครับสำหรับสองตัวนี้นะฮะพระเอกสองตัวนี้นะครับก็เป็นนก cockatiel ตัวหนึ่งนะเป็น lutino อีกตัวหนึ่งก็เป็น green cheek cinnamon นั่นเองนะครับซึ่งสองตัวนี้ผมเลี้ยงไว้ที่บ้านที่กรุงเทพนะฮะซึ่งก็นานมาแล้วนะสองตัวนี้ ก็ เอามาเลี้ยงได้สักประมาณสองอาทิตย์กว่าๆนะที่กรุงเทพแล้วก็ ผมจะเอาไปเลี้ยงที่ต่างจังหวัดนะครับบ้านที่ต่างจังหวัดก็คือจังหวัดลำปางนั่นเองซึ่งในการเดินทางไกลครั้งนี้นะฮะผมจะเตรียมตัวอย่างไรเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยดีกว่า อันดับแรกเลยนะครับก่อนอื่นที่คุณจะเอานกเนี่ยเดินทางไปต่างจังหวัดนะสมมติว่าจะเอาไปวันจันทร์ตอนเช้าใช่ไหมวันอาทิตย์เนี่ยผมจะให้อาหารนกเต็มที่เลยตอนเช้าครับให้ประมาณนึงและตอนเย็นเนี่ยจะให้เยอะหน่อยนะก็ให้ข้าวให้น้ำเต็มที่ไปเลยนะครับในเย็นวันอาทิตย์แล้วก็อาหารเนี่ยไม่ต้องเอาออกนะก็ทิ้งไว้นั่นไว้ทั้งคืนเลยนะเผื่อตอนเช้าเนี่ยให้นกมากินต่อซึ่งตอนเช้าเนี่ยถ้าเกิดคุณออกสายๆเนี่ยอาอาหารหรือว่าน้ำเนี่ยอย่าเพิ่งเอาออกให้นกมันกินไปก่อนครับแล้วก่อนที่คุณจะออกเดินทางเนี่ยประมาณสัก สองถึงสาม ชั่วโมงเนี่ยคุณค่อยเอาอาหารแล้วก็น้ำออกนะฮะแล้วก็จับนกนะครับใส่กรงเลยนะถ้าคุณถ้าคุณจะออกตอนไหนเนี่ยก็จับใส่กรงไปตอนนั้นเลยนะครับซึ่งกรงเนี่ยก็ดูให้ดีๆนะดูให้มันพอเหมาะกับตัวรถแล้วก็พอเหมาะกับนกนะให้มันนกมันอยู่แล้วมันไม่แออัดนะครับแล้วถ้าเกิดกรงนกเนี่ยสามารถวางไว้ที่ตรงวางที่วางเท้าของรถได้เนี่ยก็ดีมากๆเลยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดคุณวางไว้บนเบาะเนี่ยมันอาจจะเปื้อนเบาะได้นะไม่ว่าจะเป็นขี้นกหรืออะไรก็แล้วแต่ถึงแม้ว่าคุณจะหาผ้ารองหรือว่าหาอะไรมารองตรงเบาะแล้วก็ตามนะผมว่าวางไว้ตรงพื้นรถดีกว่า ซึ่งในการวางบนพื้นรถเนี่ยก็อย่างในรูปนี้เลยนะฮะที่เห็นกันอยู่นี้ก็ ใส่ใส่ได้นะใส่กรงประมาณนี้กรงเบาะเล็กมั้งถ้าเกิดจำไม่ผิดนะ ก็ข้าวเนี่ยไม่ต้องให้ไปเลยนะครับนกมันไม่ค่อยกินอยู่แล้วแหละเวลาเดินทางเนี่ยคุณอาจจะหาเป็นพวกซังข้าวโพดนะฝานเป็นชิ้นเล็กๆสักสองชิ้นนะครับให้มันวางไว้ตรงพื้นกรงแต่ส่วนใหญ่แล้วมันไม่ค่อยกินนะที่สำคัญฮะน้ำต้องเอาไปด้วยนะครับเพราะว่าขาดน้ำไม่ได้นะนก แน่นอนครับเวลาคุณเอานกใส่กรงแล้วไปวางไว้ในรถอะไรอย่างนี้มันก็จะตื่นสักหน่อยหนึ่งนะก็จะบิน แบบตื่นสถานที่อะไรประมาณนี้นะฮะคุณควรจะหาผ้านะครับคลุมกรงไว้ด้วยนะเพื่อที่จะให้นกมันสงบ และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเวลาเราเดินทางใช่ไหมครับเราเปิดแอร์ในรถยนต์เนี่ยแอร์มันเย็นใช่ไหมครับความเย็นเนี่ยมันจะอยู่ข้างล่างความร้อนเนี่ยมันจะอยู่ข้างบนตามหลักประมาณนี้อยู่แล้วนะฮะซึ่งแน่นอนครับคุณควรจะหาผ้าเนี่ยหนาๆหน่อยคลุมกรงไว้ให้มิดเลยนะครับคือมิดนี่คือไม่ใช่มิดแบบมิดกรงแบบไม่มีรูระบายอากาศเลยนะเพเยอรูให้มันระบายอากาศบ้างนะครับแต่ว่าควรจะคลุมกรงไว้เผื่อการนกมันหนาวนะฮะโดยเฉพาะนกชนิดไหนที่มันไม่ชอบความเย็นอย่างพวกฟินเจ็ดสีอะไรประมาณเนี้ยก็ควรจะคุมให้มันมิดๆแล้วก็หนาๆหน่อย แต่สำหรับผมที่เอาเดินทางไปวันนั้นเนี่ยผมก็คุมไว้นะผมก็ปิดเลยนะครับปิดด้านด้านตรงเบาะด้านหน้าปิดด้านข้างซ้ายขวาแล้วก็ไอ้ตรง ด้านอีกด้านหนึ่งเนี่ยที่อยู่กับหันหน้าไปทางเบาะด้านหลังรถเนี่ยผมก็จะเปิดไว้หน่อยหนึ่งให้เป็นช่องระบายอากาศหายใจให้นกนะฮะ ฟังดูแล้วก็ง่ายนะครับไม่ได้ยุ่งยากสักเท่าไหร่นะคะอีกเรื่องนึงนะครับอย่างที่บอกไปนะเวลาคุณเอากรงนกเนี่ยวางไว้ตรงที่วางขาบนรถนะครับก่อนจะวางเนี่ยคุณควรจะเตรียมไว้ก่อนนะหาพวกกระดาษหนังสือพิมพ์หรือว่ากระดาษอะไรที่มันหนาๆเนี่ยแผ่ไว้เต็มๆเลยนะครับแผ่ไว้บนพื้นรถนะฮะที่วางเท้าแล้วคุณค่อยเอากรงนกเนี่ยวางทับลงไปนะครับเพื่อกันเศษขี้นกหรือว่าการเศษอาหารอะไรอย่างเงี้ยช่วยได้นะมันจะได้ไม่เปิดพื้นรถของคุณนะครับ อีกเรื่องนึงครับนั่นก็คือเรื่องของน้ำนกนะครับอันนี้ควรจะหาเป็นพวกอ่า เป็นขันนะฮะหรือว่าภาชนะอะไรก็ได้นะครับที่มันมีน้ำหนักหน่อยนะเอาไปเทใส่เอาน้ำเนี่ยเทใส่ให้นกกินนะครับ คือไม่ใช่เทไปในกรงนะ ซึ่งเวลาคุณเดินทางไปเนี่ยคุณจะต้องพักบ้างนะครับไม่ใช่ขับยาวเลยนะอย่างน้อยเนี่ยสักประมาณชั่วโมงครึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็แวะหน่อยนะฮะแวะเอาน้ำให้นกนะครับ แต่ไม่ใช่คุณเทลงไปในกรงนะแล้วก็เอาขึ้นไปในรถเลยไม่ได้นะครับแบบนั้นน้ำมันจะหกเปิดรถคุณแล้วก็เปิดนกด้วยคุณควรจะหาเวลาแวะนะครับสักชั่วโมงครึ่งอย่างเงี้ยก็แวะได้แล้วนะเวลาแวะเนี่ยก็เอากรงนกออกมาจากนอกรถเลยนะฮะให้มันออกมาสูดอากาศภายนอกให้มันสดชื่นตามธรรมชาติบ้างนะครับถึงตอนนั้นแหละคุณก็เอาไอ้เนี่ยไอ้ที่ใส่น้ำนะเอาไปเข้าไปในกรงแล้วก็เอาน้ำใส่นะให้นกมันกินนะครับซึ่งให้เวลากับมันหน่อยนึงนะฮะแวะพักสักประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีประมาณนี้นะครับซึ่งตอนนั้นผมทำประมาณนี้แบบนี้แหละแบบที่พูดไปเนี่ยนกมันก็ชอบนะถึงเวลามันก็กินน้ำใหญ่เลยเวลาพักแล้วบางทีเนี่ยไอ้เจ้า green cheek เนี่ย เนี่ยไอ้ green cheek cinnamon ตัวนี้เนี่ยชอบเล่นน้ำด้วยเวลาระหว่างพัก ผมว่าถ้าทำแบบนี้มันจะเป็นการผ่อนคลายตัวนกไปในตัวครับทำให้นกมันไม่เครียดเกินไปนะฮะก็แวะพักบ่อยๆก็ดีมากๆเลย อีกอย่างนึงครับตะไคร้นะครับเราควรจะหาตะไคร้มาเอาที่แบบว่ามันออร์แกนิกหน่อยนะไม่มีสารเคมีถ้าปลูกถ้าปลูกเองได้เนี่ยก็จะดีมากๆเลยนะฮะ ซึ่งก็เอามาล้างๆก่อนนะครับเก็บมาไม่ให้มันมีขี้ดินเนี่ยแล้วเราก็ทุบตรงปลายตะไคร้เนี่ยให้มันแตกๆหน่อยนะแล้วก็ขยี้ขยี้นิดนึงให้กลิ่นมันออกเนี่ยแล้วก็ใส่ไปในกรงนกด้วยผมว่ามันช่วยในเรื่องของกลิ่นนะเวลานกมันขี้มามีมูลนกอย่างเงี้ยมันก็ช่วยดับกลิ่นได้แล้วก็ทำให้นกชอบด้วยนะและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยสามารถช่วยในเรื่องของไรนกได้ด้วยนะครับไรนกไม่ค่อยชอบตะไคร้ ก็สรุปอย่างที่ผมบอกนะครับเวลาคุณจะเอานกเดินทางไกลนะคือแบบเดินทางไกลมากๆเลยเนี่ยทำแบบที่ผมบอกอะดีที่สุดเพราะว่านกจะไม่เครียดด้วยนะครับซึ่งเวลาพักเนี่ยก็ควรจะพักประมาณสักทุกชั่วโมงครึ่งนะแล้วก็เอานกเนี่ยออกมาจากนอกรถนะครับให้มันมาสูดอากาศภายนอกนะฮะแล้วก็เอาน้ำเนี่ยเทใส่ให้มันกินซะมันก็จะชอบนะฮะกินน้ำแล้วก็บางตัวเนี่ยมันผ่อนคลายมันก็จะเล่นน้ำด้วยนะครับแต่ระวังนะเวลาคุณเปิดกรงเนี่ยเอามันออกมาแล้วเนี่ย ระวังมันบินหนีแล้วกัน อันนี้ถ้าเกิดบินไปนี่ก็โอ้โหน่าเศร้าเลยนะครับ แล้วก็เวลาคุณไปถึงที่หมายแล้วนะครับ คุณก็เอานกเนี่ยออกมาแล้วอย่าเพิ่งจับใส่กรงใหญ่นะ วางไว้ตรงนั้นก่อนให้มันปรับตัวสักแป๊บหนึ่งก่อนนะ สักประมาณครึ่งชั่วโมงหรือว่าเกือบเกือบชั่วโมงหนึ่งก็ได้นะฮะ แต่ในระหว่างพักนกเนี่ยก็ควรที่จะเอาน้ำเนี่ยใส่ให้นกกินด้วยนะครับ เพราะว่าอย่าลืมนะนกนี่ขาดน้ำไม่ได้นะครับ น้ำนี่เป็นสิ่งจำเป็นมากๆเลย ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับเทคนิคนะสำหรับตัวผมเองนะครับ ที่เวลาเอานกเนี่ยเดินทางไกลบ่อยๆ ก็จะทำแบบนี้ โอเคสำหรับวันนี้กระลิง ชาแนล นะครับ ต้องลาไปก่อนนะฮะก็ที่จริงอ่ะอยากไปถ่ายนกนะที่จตุจักรนะครับ แต่มันติดที่ว่า บ้านผมเนี่ยกับจตุจักรเนี่ยใช้ระยะเวลาในการเดินทางนานเหมือนกันนะ แล้วก็รถมันติดด้วยนะเนี่ยมันติดตรงนี้แหละ ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe กันด้วยนะครับ คุณก็จะได้นะฮะเจอข้อมูลอะไรแปลกๆพิสดารแบบที่ผมทำอยู่แบบนี้นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสำหรับกระลิง ชาแนล สวัสดีครับ